การแกะสลักเลเซอร์แทนการพิมพ์หรือการทาสีนั้น เป็นการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ให้เกิดประโยชน์ และไม่ทำลายเอกลักษณ์ดั้งเดิมของไม้ไผ่อีกด้วยค่ะ
ไม้ไผ่เป็นวัสดุธรรมชาติที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของไทยมาอย่างยาวนาน ทั้งในด้านการใช้งานและด้านศิลปหัตถกรรม สามารถนำมาประยุกต์ใช้สร้างสรรค์งานออกแบบหลากหลายรูปแบบ การนำลวดลายผ้ามาประยุกต์ใช้บนเรือนผิวทรงกระบอกของไม้ไผ่ จึงเป็นการผสมผสานภูมิปัญญาไทยและงานศิลป์ร่วมสมัยเข้าด้วยกัน การแกะสลักลายด้วยเลเซอร์ลงบนผิวกระบอกไม้ไผ่แทนการพิมพ์หรือทาสี เป็นการแสดงออกถึงความเคารพในวัสดุธรรมชาติ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ให้เกิดประโยชน์โดยไม่ทำลายเอกลักษณ์ดั้งเดิม ทำให้แต่ละชิ้นมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้ คือ ลวดลายเลเซอร์ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายผ้าไทยร่วมสมัย สื่อถึงความอ่อนช้อยของศิลปวัฒนธรรมไทย ผสมผสานกับโครงสร้างลายเรขาคณิตที่สื่อถึงระเบียบ ความเป็นระบบ และความละเอียดอ่อนของงานฝีมือ เป็นงานหัตถกรรมเชิงวัฒนธรรมที่สามารถพกพาและใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ผลิตภัณฑ์นี้จึงไม่ใช่เพียงแค่กระบอกไม้ไผ่ แต่ยังเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดรากเหง้าความเป็นไทยสู่โลกสมัยใหม่ อย่างเรียบง่าย ทรงคุณค่า และยั่งยืน
อ๋อตอนเป็นที่หนึ่งมีเสียบ่มื้อนะ ต้องแบบว่า ขัดอีกวะคะหลังจากที่เจียแล้วไม่ต้องขัดหรือว่าเจียแล้วก็รอตากแดดเลย
วัสดุธรรมชาติที่มีคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรม หลักเลเซอร์แทนการพิมพ์หรือการทาสีนั้น เป็นการใช้เทค